หนุ่มกรรชัย วอนกันจอมพลังชี้แจงลั่นอย่ามาโหนกระแส สืบเนื่องจากกรณีดราม่าเมื่อไอซ์รัชนกสสกรุงเทพพรรคประชาชนและกันจอมพลังเปิดศึกพูดถึงเรื่องมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้วอนกันจอมพลัง ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่วยออกมาชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้น โดยหนุ่มกรรชัยเผยว่า ผมโอนไป2ครั้ง ครั้งแรกโอนไป1ล้าน ไม่ได้โอนเข้ามูลนิธิ วันนั้นโอนให้กัน1ล้านและมูลนิธิบุ๋มปนัดดาอีก1ล้าน เพื่อช่วยน้ำท่วมภาคเหนือ จากนั้นเขามีการเปิดมูลนิธิขึ้นมา ซึ่งผมได้โอนผ่านมูลนิธิ500,000ที่ผ่านมา ผมไม่เคยถามว่าเอาเงินไปทำอะไร แต่วันนี้ผมอยากถาม และขอให้ออกมาชี้แจงว่าเงินในมูลนิธิมีเท่าไหร่ เอาไปใช้จ่ายอะไรบ้าง เบิกจ่ายอะไรบ้าง ผมไม่เคยถามเพราะให้เกียรติทุกคน แต่ครั้งนี้ต้องออกมาชี้แจง อย่ามาชี้แจงในรายการโหนกระแสนะครับ เพราะผมไม่อยากเปิดพื้นที่ให้ในรายการโหนกระแส มาชี้แจงในเรื่องนี้ เพราะไม่เป็นกลาง ไม่เป็นธรรมกับสังคม อยากเรียกร้องให้ไปออกเวทีกลางอย่างคุณสรยุทธ์หรือเปิดโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องนี้เลย เพื่อตอบข้อซักถามสังคมให้เคลียร์ที่สุด ให้สังคมได้รับรู้ว่าใครเป็นกรรมการ ใครทำบัญชี เงินส่วนไหนเข้าออกยังไง ตอบข้อสังคมให้เคลียร์ที่สุด รวมถึงข้อ 39 เคลียร์ให้คนได้รับรู้
ชี้แจงเลยครับ ออกมาชี้แจงเลยครับว่า เงินปัจจุบันเนี้ย ในมูลนิธิมันมีอยู่เท่าไหร่ใช้อะไรบ้าง เบิกจ่ายอะไรบ้าง ผมไม่เคยถามเลยเพราะผมถือว่าผมให้เกียรติทุกๆคน ที่ผมเองเนี่ยได้มีการบริจาคไป แต่ในครั้งนี้ผมว่าถึงเวลาที่คุณกันจำเป็นต้องชี้แจง อย่ามาชี้แจงในรายการโหนกระแสนะครับเพราะผมไม่อยากจะเปิดพื้นที่ในรายการโหนกระแส ให้กับคุณกันมาชี้แจงในเรื่องนี้ถามว่าเพราะอะไรผมบอกได้เลยครับว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นกลางและไม่เป็นธรรมกับสังคม ผมอยากให้คุณกันเนี่ยหรือเรียกร้องก็ได้ ให้คุณกันเนี่ยไปชี้แจงกับทางเวทีกลางเลยครับอย่างของคุณสรยุทธ์หรือเปิดโต๊ะแถลงเลยครับให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเนี่ยทั้งหลากหลายเนี่ยนะฮะเขามาตั้งคำถามคุณกันคุณกันเอามาเลยใครเป็นกรรมการใครทำบัญชีคุณเปิดบัญชีเลยคุณจ่ายอะไรไปบ้างเอาเงินตรงส่วนนี้เข้ามาอย่างนี้เงินส่วนนี้ออกอย่างนี้คุณจะมีมาตรการอะไรยังไงตอบข้อซักถามของสังคมให้ได้เคลียร์มากที่สุดหรือตอบข้อซักถามของสังคมที่เขาติดข้องหมองใจรวมถึงข้อ39ให้สังคมได้รับรู้ ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า